ฮัลโหลเบตตี้ เงินที่ยืมไปอะจะคืนเมื่อไหร่หรอ
ทวงอีกแล้วก็บอกว่ายังไม่มีไงถ้ามีก็คืนไปแล้ว
เอ้าแล้วเมื่อไหร่จะมีล่ะ
อย่าเซาซีมากได้ไหมมารยาทนิดนึงอะ
Oh my gosh อะไรนะ
แค่นี้แหละเราไม่ว่าง
ได้กากากา
อาลิซ่า
เบตตี้ได้เวลาจ่ายหนี
บอกว่าไม่มี
้ ไม่เอาไม่อยากฟังคำเนี้ย เปลี่ยนได้มาเป็นอะไรดีนะ ขอจ่ายแทนด้วยไอ้นั่นได้มา iPhone 13 Pro Max ที่จะถอยมา Sorry จิบสตาร์บัคไปที่แพ็คพูวิลล่างงมากเงินที่ยืมกูไว้ละอัลไซเมอร์ชั่วขณะระยะหล่อนเลิกใช้ชีวิตอย่างหรูแล้วคืนเงินกูก่อนที่จะสายที่อยากได้เงินแบบสบายๆทีหลังร้องไห้แล้วไหว้กูซะ
คืนนี้อะ ใจเย็นก่อนนะ
อ๋อ พกแก้วเปล่าสักหนึ่งร้องเพลงซึ้งชวนลูกคอสักหน่อยอันนี้แนะนำเผื่อไปเป็น choice เอาไว้ใช้ขอตังค์ใครในนรกค่ะ
ขอร้องขอร้องเราจะคืนให้อย่าฆ่าเราเลยนะ
Now.